สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเลนได้เก็บบรรยากาศที่ Outlet นะคะ Cheshire Oaks นะคะ ซึ่งเป็นทางผ่านนะคะ กลับจากเวลมาที่แมนเชสเตอร์นะคะ ก็เลยได้เก็บบรรยากาศคร่าวๆมาให้ทุกคนดูนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าเคยเห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคนที่อาศัยอยู่ที่อังกฤษเนาะ แต่ว่าก็ได้เก็บบรรยากาศมาฝากคนที่ไทยอะไรอย่างงี้นะคะ เหมือนอย่างเราไม่บางที่ที่ไทยเราไม่เคยไป มีคนลงวิดีโอให้เราก็ชอบดูนะคะ ก็เลยแบบว่า ลินไปไหนลินก็จะแบบว่าชอบเก็บบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอทำเพจมาก็เลยแบบว่าชอบเอาลงเลยถูกใจใหญ่เลยนะคะ ช่วงนี้ที่ Outlet คือแบบว่าบรรยากาศดีดอกไม้จะแบบว่าบานสวยมากเลยนะคะ ตอนถ่ายวิดีโอคนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็คนก็มองค่ะ แต่ว่าคุณแม่ไม่แคร์เพราะว่าคุณแม่ชอบดอกไม้นะคะ แล้วก็ชอบถ่ายรูปดอกไม้ไปไหนๆคุณแม่ก็ชอบแบบว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย คนก็มีคนอื่นแบบว่ากระซิบอยู่นะคะ คือแบบแอบแอบมองอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนก็แบบว่าอุ๊ยนี่ TikTok TikTok เอาไปลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ คุณแม่ก็ไม่ได้แคร์อะไรมาก ถ้าเกิดคุณแม่ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ชอบนะคะ ก็บรรยากาศคือกว้างมากเลยนะคะ ก็จะมีแบบเป็นพวกแบบว่า ดีไซเนอร์แบรนด์ต่างๆนะคะ แต่ละ outlet นะคะ เดินจนขาลากเลยนะคะ ยิ่งช่วงแบบว่าอันนี้เป็นรองเท้าให้น้องนะคะ Timberland ค่ะ คือคุณพ่ออยากให้ซื้อให้น้องมากเลยนะคะ ยิ่งเป็นช่วงแบบว่าเทศกาลนะคะ ใกล้ช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนจะเยอะมากเลยนะคะ คือแบบว่าทั้งร้านอาหาร ร้าน outlet ต่างๆนะคะ คือแบบคนจะเต็มมากเลยนะคะ ยิ่งแบบว่าพวก Adidas Nike อะไรอย่างงี้นะคะ คนจะเยอะมาก แล้วต่อคิวยาวๆอะไรเงี้ยนะคะ คุณแม่ขอบายค่ะ ไม่ได้แบบว่า อยากได้ขนาดนั้นต้องมายืนต่อคิวอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบว่าจะพยายามเลี่ยงๆ ถ้าเกิดอันไหนแบบว่าคนเยอะอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า ปกติไปถ้าเกิดไปดูของอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมี plan นะคะก็ไปดูถ้าเกิดชอบก็ ถูกใจก็ซื้อ ถ้าเกิดไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อนะคะ ยิ่งแบบว่าช่วงนี้มีลูกแล้ว ยิ่งแบบว่าไม่ค่อยซื้อของให้ตัวเองเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาแบบให้ลูกหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ก่อนชอบซื้อเสื้อผ้าให้ตัวเองอะไรเงี้ย แต่ช่วงมีลูกก็ไม่ค่ะ ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกประมาณนี้นะคะ คือแบบว่าลูกแบบว่ามาอันดับแรกของพวกเรานะคะ ลูกได้แล้วพ่อก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็คนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะทุกคนคงเข้าใจนะคะ คืออันนี้คือไม่ได้ plan นะคะลินไม่ได้ plan ซื้ออะไรเลย คุณพ่อก็ได้รองเท้า ลูกก็ได้รองเท้าฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย ขณะคุณแม่ไม่ได้ plan นะคะ คุณแม่ได้เดรสค่ะ แล้วก็ได้เสื้อเชิ้ตไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ